วันนี้จะพาไปเก็บผักที่สวนหลังบ้านนะคะ ปลูกเองปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ วันนี้ไม่มีบันได นะคะ ตรงโน้นตะกี้ปีนกำแพงตรงนี้ค่ะ ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวจะลงไปสวนกันนะคะ ก็จะลงไปทางเดิม โดยการปีนต้นกระถิน นะคะสวนอยู่ข้างล่าง นะคะเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราจะไปเก็บกันวันนี้นะคะ ตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ นี่ตะกี้ปีนกำแพงตรงนี้ลงมานะคะ นี่ลงมาตรงต้นกระถินตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พามาดูว่าวันนี้ผักงามมากแค่ไหนแล้วนะคะ ว่าไม่มีเวลามาเก็บหลายวันแล้วเหมือนกันค่ะพริกแดงเต็มเลย นะคะ นั่นเป็นพริก ค่ะ ถั่วฝักยาววันนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ มีลูกเล็กๆละเริ่มมีละแแตงกวาก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ จะมีผักบุ้ง นะคะผักบุ้งนี้ แก่แล้วค่ะตอนนี้ยังไงผักชี ผักชีก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ ผักชี ตั้งโอ อันนี้ถี่มากเลยแต่ตอนแรกไม่ได้หว่านแบบนี้นะคะแต่รู้สึกว่าเวลารดน้ำแล้วมันไหลมารวมกันหมดเลย เพราะว่าดินมันชันกันอันนี้ผักกาดขาว อันนี้เพาะไว้นะคะแต่ว่าต้องแยกไปปลูก แยกปลูกเพื่อที่จะให้โตเร็วแล้วก็ทำการ ทำให้มันห่อค่ะน่าจะมัดนะ ค่ะ เนี่ยนะ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่ดกมากแต่ไม่รู้จะทันหนูหรือเปล่านะคะเพราะว่า รู้สึกว่า มีหนึ่งลูกที่สุกไปแต่ว่าโดนหนูแทะไปแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้เหลือแต่ซาก หนูแทะกินหมดแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกันนะคะ ดูซิมีอะไรให้เก็บบ้าง มะละกอ เดี๋ยวไปเก็บบวบลูกนั้นกันค่ะ เนี่ยค่ะเราจะเก็บบวบลูกนี้กันนะคะ วิธีการเก็บก็คือเราต้องตัดให้มันมีขั้วเหลืออยู่ด้วยค่ะเนี่ยเนี่ย ไอ้ขั้วตรงนี้มันนะคะต้องให้มันเหลืออยู่ด้วย ไม่อย่างนั้นถ้าเราแบบเด็ดไปเลยเงี้ยมันจะทำให้เก็บไว้ไม่ได้นานนะคะมันจะทำให้เหี่ยวไว เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะก็ตัดตรงนี้เลย นะ ไม่มีคนถือกล้องให้เลยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะได้มาสองลูกแล้วบวบนะคะแต่ต่อไปเราจะไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ อืมผักบุ้งตอนนี้ก็เริ่มแก่มากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดตัดไปก่อนเนาะแล้วค่อยไปตัดอันที่แก่ออกอีกทีนึงเนี่ยค่ะผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งรู้สึกว่าจะตัดช้าไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีเวลามาตัดรู้สึกว่าจะแก่ละมันยาวเกิน เดี๋ยวเนี่ยผักบุ้งอย่างเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะเนี่ยเนี่ย รอบนี้เล่นตัดทั้งแปลงเลยนะคะเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนบ้าน ทานกัน นะคะ เยอะเลย เดี๋ยวต้องไปตัดแต่งใหม่เพราะว่ามันจะแก่ละ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะถอนหญ้าให้คะน้าสักหน่อยนะคะ เหลือมะเขือเทศยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ยกับพริกน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า วันนี้ตะกร้าเราเต็มแล้วค่ะเนี่ยล้นละ วันนี้คงได้แค่ผักบุ้งกับคะน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกันใหม่น่าจะเป็นเก็บมะเขือเทศกับพริกนะคะเนี่ยพริกก็แดงเต็มเลย มะเขือเทศก็กำลังสุกเลยค่ะเนี่ยกำลังแดงๆ โอเค